ว้าว เรียบร้อยแล้วเจ้า เรียบร้อยแล้ว ตัดไมยราบยักษ์ ไมยราบยักษ์ เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ต้นมัน เดี๋ยวจะเอาเสียมมาขุดออกเด้อ ก็ขุดออกมันบ่ใจ้ต๋ายเด้อนี่นะ เดี๋ยวมันก็ออกแหมอะ นะ ไมยราบยักษ์เจ้า ดู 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 ดูต้นมันเหีย ดู ดู ใหญ่บ่ใหญ่เนี่ย ทิ้งไว้เนี่ย หื้อมันเป๋นปุ๋ยเนี่ย หื้อมันเน่าเนี่ย ทิ้งไว้หื้อมันเน่าเนี่ย แล้วก็เหลือแต่ต้นอันนี้ไว้เจ้า ต้นมะแฮะเนอะนี่นะ เหลือต้นมะแฮะไว้นี่นี่ เดี๋ยว เรียบร้อย นี่ อันนี้ตัดหัวก่อนเนี่ย อันนี้ตัดหัวต้นปี๋เนี่ย ตัดมาสิ้นปี๋เนี่ย เป๋นปุ๋ยไปแล้วเนี่ย ต้นนั้นก็ อันนี้ต้นนั้นเลยนี่นะ ต้นสโหน่ต้นนั้นเลยนี่นะ ไหนว่ามันเน่านี่ มันก็เน่าแล้วนี่ ต้นสโหน่ตึงนั้นนี่ นี่ต้นไมยราบเจ้า ตัดเรียบร้อยแล้วเจ้า เดี๋ยวไปตัดขอบสระต่อ นะคะ นะคะ